วันนี้นะครับผมนะจะมาสอนนะครับวิธีการนะครับผมนะดูห้องนะครับผมนะวันนี้นะครับ อี พี ที่แล้วนะครับผมนะ อี พี ที่เฮียเพิ่งลงไปเมื่อกี้นะครับเฮียเล่นเป็น ห้องนะครับผมนะห้องสองตัดหนึ่งนะครับผมนะห้องที่ไม่มีมังกรนะครับลองเอาไปใช้กันดูนะครับผมนะว่าเทคนิคที่เฮียใช้เนี่ย ในการอ่านเขาไพ่เนี่ยห้องที่ไม่มีห้องมังกรเนี่ยเขาอ่านกันยังไงให้บวกนะครับผมนะอาจจะไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอาจจะดีนะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะครับช่วยให้คุณเนี่ยไม่เสียตังค์ที่คุณแบบเติมมาได้นะครับนะทุกคนนะ โอเค วันนี้พกทุนมาประมาณ สอง เค นะครับทุกคนนะ สอง เค นะครับแล้วก็วันนี้ผมเนี่ยจะมาเลือกเล่นเป็นห้องมังกรเลยแล้วกันนะครับผมนะอ่ะเดี๋ยวมารอดูกันนะครับ เดี๋ยวขอเลือกเป็นห้องสี่เลยแล้วกันนะครับทุกคนนะห้อง บี สี่ นะทุกคนนะมา ทุน สอง เค ของเฮียวันนี้นะครับผมนะอุ้ย รู้สึกว่าสวยๆเลยนะครับนะขอตัดเลยแล้วกันนะครับผมนะมังกรเราแบบนี้นะครับ มังกรไม่ได้ยาวมาแต่แรกเนี่ยคือตัดสี่หรือว่าตัดเสมอได้เลยนะครับผมนะ เดี๋ยวเฮียขอปรับเบ็ดขึ้นหน่อยแล้วกันนะครับผมนะ อ่ะเดี๋ยวมาดูไม้แรกกันครับผมนะว่าเป็นยังไงอ่ะขอหลบมุมหน่อยแล้วกันนะ เดี๋ยวจะได้แบบไม่นี่แล้วกัน โอ้โหเปิดหกมาว่าไงดอกนี้ เรียบร้อยครับทุกคนครับ เห็นไหมครับผมครับนี่อ่ะดูด้วยครับผมนะดูนะครับ นี่ดูเลยนะครับผมนะเห็นไหม ดูตรงที่บอกเลยนะครับผมนะว่า อ่ากด อาร์ บี อาร์ พี ดูก็ได้ครับอย่างที่จะสอนนะครับผมนะว่าความเป็นไปได้นะครับของสี นะครับสีแดงสีน้ำเงินนะครับหรือว่า Banker Player เนี่ยสีอะไรออกเยอะออกน้อยนะครับผมนะ สามตัดสี่หรือเปล่านะครับผมนะไม้นี้นะครับใส่ไม่เยอะนะครับผมนะดูนะครับผมนะดูการแทงเงินของเฮียด้วยนะครับ ดูการใส่ตังค์เฮียด้วยนะครับผมนะไม่จำเป็นต้องไปใส่เยอะนะครับผมนะ มาดูกันนะครับผมนะใส่ไปที่ Banker ครับผม สอง เค นะครับผมนะ สอง เค นะครับไม่ใช่ว่าได้มาไม้แรกแล้วกูทบไปหมดมันก็ไม่ได้นะทุกคนนะมา ไม้แรก สอง เค มาโอ้โหเปิดแปด ฝากเบียด เนี่ยทุกคนเห็นไหมครับผมนะว่า ให้ทุกคนใจเย็นนะครับผมนะให้ทุกคนใจเย็นนะครับผมนะว่า ความผิดพลาดของบาคาร่าเนี่ยมันมี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับทุกคนนะ แต่เราดูเขาไพ่ดูอะไรแล้วมาไม้นี้ขอใส่หมดเลยแล้วกันนะครับผมนะ ขอใส่หมดเลยแล้วกันนะครับผมนะ อัดไปที่แดงต่อครับ ทำไมเห็นตามแดงครับผมนะเพราะว่า กลัวเป็นอ่าปิงปองนะครับผมนะกลัวเป็นปิงปองนะครับผมนะกลัวเป็นปิงปองนะครับผมนะตามแดงต่อครับดูกันครับว่า ปิงปองส่วนมากนะครับมีมังกรมาแล้วเนี่ยมันจะออกสามตัวนะครับไม่รู้มันจะออกตามเขาไปเฮียหรือเปล่านะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเข้าหรือเปล่านะ แต่ที่เนี่ยกูโดนแล้วหนึ่งไม้เมื่อกี้นะครับผมนะ เปิดห้ามาครับผม มันเปิดอะไรครับ กี่แต้มครับ มันเจ็ดแต้มอีกแล้วฟักเบียดเรียบร้อยครับป๊อกเก้า ก็มาดิครับน้องๆก็ดูเองแล้วกันนะทุกคนนะก็ดูเองแล้วกันนะครับผมนะว่า ความสุดนะครับผมนะก็ดูเองแล้วกันนะครับถ้าเรามั่นใจนะครับเราใส่หมดได้เลยนะครับแต่ถ้าไม่มั่นใจอย่าไปใส่หมดนะครับผมนะอ่ะ กดดูอย่างที่เฮียบอก อาร์ บี อาร์ พี ว่ายังไงความเป็นไปได้ของสี ว่ายังไงครับ ความเป็นไปได้ของสีว่าไงครับจริงๆอะตามหลักการที่เคยเฮียเคยเล่นเนี่ยคือเฮียอัดแค่แบบ ปิงปองแค่สามนะแต่เฮียจะอัดปิงปองสี่เลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วตามไปที่ player ต่อเลยแล้วกันนะครับนะตามไปที่ player ต่อนะครับผมนะว่า จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะทุกคนนะ มันเปิดหกว่ะโอเคเราเปิดแปดจังหวะนี้ว่าไง ว่ายังไง ป๊อกแล้วครับผมครับป๊อกแล้วอย่านะมึงนะอย่านะ สวยครับผมครับเรียบร้อยครับทุกคนครับทุน สองเค ตอนนี้ตีกำไรไม่เรื่องของกลมตอนนี้อยู่ที่ประมาณ หกเค แล้วทุกคนนะ สบายสบายชิวๆครับน้องๆนะจังหวะนี้นะครับผมนะสบายสบายชิวๆนะครับผมนะสบายสบายชิวๆนะครับสไตล์เฮียเดฟเลยแล้วกันนะครับผมนะ ดูเขาไปออกนะครับผม โอ้โหถ้ามังกรแล้วแบบนี้ ถ้ามังกรมาแบบนี้แล้วปิงปองยาวขนาดนี้ตามปิงปองต่อครับ ตามปิงปองต่อตามปิงปองต่อพูดผิดพูดถูกทุกคนนะอ่าอย่างที่จะบอกครับถ้าไม่มั่นใจว่าปิงปองมันจะมาไหม ให้เรานะครับผมใส่ไปทีละน้อยครับเอากำไรเรามาใส่ครับ เอากำไรเรามาใส่ครับผมครับจัดไปครับที่ สองพันห้าร้อย บาทครับทุกคนครับมาดูกัน เปิดสองแต้มมันเปิดหนึ่งแต้มแล้วทุกคนนะว่าไง ว่าไง โอเคมันสามแต้มอยู่ขอเจ็ดขอหกได้ไหม โอ้โหซัดมาเปิดศูนย์เข้าได้หมด ฝากเบียดก็มาดิครับนะน้องๆก็ดูเองแล้วกันนะครับผมนะ ก็ดูเองแล้วกันนะครับผมนะ อ่าเล่นตามเฮียเดฟไปนะครับผมนะดูเทคนิคค่อยๆดูไปเนี่ยทุกคนนะว่า เทคนิคแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับใครมีเทคนิคดีๆก็ไม่ต้องตามเฮียก็ได้นะครับผมนะสวนได้ตามได้ก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับนะไม่มีใครเก่งเหนือใครหรอกครับผมนะทุกคนนะ โอเคครับขออนุญาตนะครับผมตามปิงปองไปเลยแล้วกันนะครับปิงปองตอนนี้อยู่ที่ห้าไม้ติดนะทุกคนนะห้าไม้ติดนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วขอตามปิงปองกันต่อเลยแล้วกันนะครับผมนะ มา ค่อยๆปั้นครับไม่ต้องใจร้อนครับ นะเวลาเฮียไลฟ์สดเฮียใจร้อนนะ อย่าลืมมาคอมเมนต์ด้วยนะครับผมนะ อย่าลืมโอ้โหเฮียมันเปิดเปิดเจ็ดไอสัตว์กูเปิดสี่อยู่เลยว่าไง ว่าไงฟักบีหรือเปล่าโอเคเราเจ็ดแต้มอยู่จังหวะนี้ว่ายังไง โอ้มันสี่แต้มครับทุกคนเรายืนแน่นอนอ่ะ โอ้โหเสมอว่าฟากเบสเสมอครับน้องๆเสมอไม่เป็นไรครับทุกคนครับใจเย็นนะครับผมนะ ถ้ามึงดึงสองเข้ามานะมึงนะกูบอกเลยว่ากูได้กินอ่ะเออนะ ดึงสองเข้ามาเฮียได้กินเต็มๆเลยนะทุกคนนะ เสมอวันนี้ค่อนข้างเสียวนะทุกคนนะอ่ะกดดูครับผมสีว่าเป็นยังไง สีในสวยว่าไงตามเงินต่อเลยแล้วกันนะมา ตามเงินต่อนะครับขอใส่โบนัสไปอีกหนึ่งร้อยบาทเลยแล้วกันนะครับผมนะเสมอยังไม่ใส่แล้วกันนะทุกคนนะ เออแล้วเฮียลืมบอกนะครับผมนะวิธีการแทงเสมอเนี่ย ดูตัดตัวมังกรด้วยนะครับตัดตัวมังกรตัวที่สี่นะใส่เสมอไว้ด้วยนะครับผมนะมันชอบออกมากนะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมันออกโอ้แล้วเปิดเก้ามาแบบนี้กูยอมแพ้เลยได้ไหม กูยอมโอเค กูปอกเก้าคนเมืองเรียบร้อย เรียบร้อยบอกใจกูนะครับผมนะดอกนี้นะครับผมนะ เรียบร้อยครับเป็นไงครับผมนะทุกคนนะเป็นไงครับ เป็นไงครับเอาแล้วเงินกูไม่ปรับเลยเฮียเงินกูหายไปไหนหมด เงินกูหายไปไหนหมดกูยังได้หมื่นกว่าบาทแล้วไม่ใช่หรอกูได้ สิบเค กว่าแล้วไม่ใช่หรอหรือไงมาแล้วครับผมเงินโอ้โหนึกว่าเงินหาย ฝากเบียส จัดหนักเลยดีไหมทุกคน จัดหนักเลยดีไหมมา ไม้นี้ค่อนข้างมั่นใจ อย่าบอกเลยถ้าปิงปองมันยาวขนาดนี้ กูมั่นใจ กูมั่นใจกูบอกเลยว่าเข้า ไม่เข้าก็เรื่องมันไม่เข้าคือกูเสียนะครับผมนะ โอ้โหแม่งเราเปิดมากูไม่มีแต้มเลยเฮียว่าไง โอเคมันยังสามแต้มอยู่ยังสู้ได้ ยังสู้ได้ เรียบร้อยบล็อกแปด โอ้โหทุน สองเค ทุน สองเค ตอนนี้บวกมา สิบเค แล้วครับน้องๆก็ดูเองแล้วกันนะครับผมนะ สวยๆสไตล์เดฟครับจังหวะนี้นะ <laughs> กูบอกแล้วนะครับผมนะว่า อย่าประมาทอย่าประมาทอย่าประมาทนะครับผมนะอย่าประมาทนะทุกคนนะ ดูดีนะครับผมนะดูดีๆนะครับผมนะเป็นไง เอาทุน สองเค ตอนนี้ก็อยู่ที่ สิบห้าเค แล้วทุกคนนะ ขอตามเอ้ยขอตามปิงปองไปเรื่อยแล้วกันนะครับตามปิงปองกันไปนะครับผมนะ ตามปิงปองกันไปนะครับผมนะกำไรแม่งเยอะแล้วกูหยุดเลยดีไหมวะทุกคนวะ แต่ถ้าแบบไม่สุดไม่ใช่เฮียเดฟนะทุกคนนะถ้าไม่สุดก็ไม่ใช่เฮียเดฟอะครับทุกคนนะ ก็ใส่เงี้ยงานนะครับน้องๆนะ เปิดหกว่ะกูเปิดสี่ว่ะทุกคนว่าไง ว่าไงบินหรือเปล่าโอ้โหเฮียลดแต้มกูอีก เอามึงก็ลดแต้มมาก็มาดิ ก็มาดิ ก็มาดิกูหดแต้มอะครับน้องๆนะเรียบร้อยครับผมเออบวกมาอีก จบเลยไหมทุกคนจบเลยไหมเลิกเลยไหมเลิกเลยไหมกำไรเยอะแล้วว่ะ เลิกเลยดีไหมทุกคนเลิกเลยดีไหมโอ้โหแม่งกว่าจะเจอห้องแบบนี้นะทุกคนนะ กว่าจะเจอห้องแบบนี้นะครับนี่เห็นไหมครับนี่มาเล่นห้องมังกรให้ดูด้วยนะครับห้องยากๆด้วยนะฮะทุกคนนะ ห้องมังกรยากๆด้วยนะครับผมนะ ใส่หนักใส่เต็มแน่นอนนะครับผมนะ ถ้ากูได้ไม้นี้นะทุกคนนะกูเลิกเลยได้ไหมกูขอเลิกเลยได้ไหม กูพอแล้วไหมกำไรกูแบบเยอะแล้วอ่ะทุกคนแบบเยอะแล้วอ่ะเออเลิกเลยได้ไหมอ่ะ อยากเลิกเลยอ่ะทุกคนนะ มาตามกันต่อครับผมครับมา สามแต้มมันสามแต้มทุกคนมันสามแต้มอยู่ว่าไง อีหมวยโอ้ บอกเก้า กูยอมเลยกู โอ้โหโดนเลยว่ะเฮีย มาตัดนะครับนะนับดูก่อนนะปิงปองนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกโอ้ย ไม่ตัดหกก็ตัดเจ็ดว่ะทุกคนว่ะ ไม่ตัดหกก็ตัดเจ็ดว่ะทุกคนว่ะ มา กูว่ามันตามมาไม้นี้มา ถ้าได้ไม้นี้กูเลิก บอกเลยได้ไม้นี้กูเลิกนะทุกคนนะ ได้ไม้นี้กูเฮียเลิกเลยนะครับนะทุกคนนะไม่ขอต่อแล้วนะทุกคนนะ อี พี นี้เฮียพอแค่นี้นะครับผมกูเอากำไรแค่นี้แหละถ้ากูได้กูเลิกถ้าไม่ได้กูก็เลิกอ่ะทุกคนนะมา ถ้าได้กูกำไรเต็มเลยถ้าไม่ได้กูกำไรกูอยู่ นิดเดียว เรียบร้อยบอกกล่าวแล้วมาเร็วเรียบร้อยทุกคน กำไร กำไรยี่สิบสอง เค fuck บีด fuck บีดทุกคนคิดดูดีกำไรยี่สิบสอง เค เลิกเลยเลยกันนะครับทุกคนนะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เฮียด้วยนะทุกคนนะครับผมนะทุกคนนะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้เฮียเดฟด้วยนะครับผมนะสำหรับ อี พี นี้เฮียพอแล้วนะครับนะทุน สอง เค นะครับผมนะ กำไรกูบอกเลยว่ากำไรนะทุกคนนะ พอแล้วพอแล้วนะทุกคนนะอยากอยากอยากเห็นใช่ไหมอยากเห็นใช่ไหม มาอยากเห็นใช่ไหม อยากเห็นใช่ไหมไม่ดูครับติดตามใหม่ใน อี พี ต่อไปครับผมครับ